หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ได้ยินกันชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย หมอเบิร์ดบ้านจ้า วันนี้ก็ยังเป็น case study ของคุณหมอเบิร์ดบ้านตอนที่4นะจ๊ะ คำถามข้อที่3ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ บุพกรรมใดที่ทำให้ผมต้องมาอยู่ในสังคมที่ แวดล้อมไปด้วยคนที่ชอบว่ากล่าวและดุผมอย่างรุนแรง คงเห็นหน้าแล้วหน้าดุเนาะ คือดุได้ดุแล้วมันสบายใจนะ บางคนก็สั่งจริงๆเนาะ เห็นแล้วมันต้อง สักหน่อยนะ จะได้ผมรู้สึกเสียใจอยู่ตลอด อ้าวแล้วกัน คือไม่ว่าใครก็ตาม ตั้งแต่ในบ้านและในโรงเรียนและทุกหนทุกแห่งนะ พอได้เห็นผมเข้าก็อยากที่จะดุว่าผมตลอด เขาก็ช่วยท่านสบายใจนะ ทั้งๆที่ผมก็ไม่เคยคิดพูดหรือทำอะไรที่ไม่ดีกับใครเลยในชีวิต โอ้น่าสงสารเนอะ เดี๋ยวเขาพบส่วนตัวหน่อยด้วย ผมจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไรครับ แปลว่าเรื่องนี้ต้องมีเหตุใช่ไหมจ๊ะ คำตอบ สำหรับบุพกรรมที่ทำให้ตัวลูกต้องมาอยู่ในสังคมที่แวดล้อม ไปด้วยคนที่ชอบว่ากล่าวและดุตัวลูกอย่างรุนแรง จะทำให้ตัวลูกรู้สึกเสียใจอยู่ตลอดนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมที่ตัวลูกเคยไประบายความหงุดหงิด ใจ ใส่สามเณรรูปหนึ่งอย่างแรงอ้าวนี่อาจารย์ จะทำให้สามเณรท่านนั้นเกิดอาการตกใจกลัว จนทำอะไรไม่ถูกในหลายๆภพชาติที่ผ่านๆมา ได้ช่องตามมาส่งผล เรื่องก็มีอยู่ว่าอยากฟังไหม ในหลายๆภพชาติที่ผ่านมา ซึ่งเป็นภพชาติที่ถัดจากภพชาติที่ตัวลูกได้เคยไปขโมยเอาภัตตาหาร ที่เจ้าของบ้านเขาได้จัดเตรียมเอาไว้ถวาย แด่พระภิกษุผู้มีศีลจารวัตรอันงดงาม และมีรู้มีญาณอยู่ในระดับหนึ่ง นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมจ๊ะ โดยในภพชาติดังกล่าวนี้หมู่คณะของเราก็ได้ เรามาเกิดสร้างบารมีด้วยเหมือนกันอ๋อนี่นะจ๊ะ ส่วนตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้เกิดมาเป็น กุลบุตรสุดหล่อมาดแมนแฮนซัม นี่เนาะ อยู่ในครอบครัวที่ มีฐานะ <laughs> มีฐานะน่ะ <laughs> โอ้หน้าพักยาจกนะ <laughs> มีฐานะ ยากจนเข็ญใจที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นักเรียนตามนั้นป่ะจ๊ะ <laughs> ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัวลูกต้องมาเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนเช่นนี้ ตอนนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมที่ตัวลูกเคยไปขโมยเอาภัตตาหาร <laughs> ที่เขาจัดเตรียมมาไว้ถวายพระ โหเล่นเอาทำยากจนเลยเนาะ แต่ภพชาติก่อนหน้าภพชาติที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่นี้ ได้ช่องตามมาส่งผลนั่นเอง โอ้นี่เนอะ บาปนั้นแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่ควรทำ อีกทั้งเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้นแล้ว ตัวลูกก็ไม่ค่อยได้เอาใจใส่ และไม่ค่อยช่วยเหลือกิจการงานของทางบ้านสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรกรรมหรืองานทำความสะอาดภายในบ้านเป็นต้น อ๋อถนัดจะเป็นหมอเนาะ แต่ชาตินั้น อยู่ในสังคมเกษตรกรรมนะจ๊ะ พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกมักจะถูกคุณพ่อคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น ซึ่งเป็นคนละคนกับคุณพ่อคุณแม่ของลูกในภพชาติปัจจุบันนี้ ว่ากล่าวตักเตือนและอบรมสั่งสอนอยู่เป็นประจำ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นถูกคุณพ่อคุณแม่ของลูกว่ากล่าว ตักเตือนและอบรมสั่งสอนเช่นนั้น แทนที่ตัวลูกจะพัฒนานิสัยของตัวลูกให้ดีขึ้น และหันมาช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ของลูกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แต่ตัวลูกกลับทำตัวเหลวไหลและมีนิสัยเกะกะเกเรมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม โอ้ นี่คืออดีตที่ ผิดพลาดผ่านมาเนาะ ไม่เพียงแค่นั้น แต่ลูกในภพชาตินั้นยังมีนิสัยดื้อ และไม่ยอมใครง่ายๆอีกด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้คุณพ่อคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น เกิดความรู้สึกหนักอกหนักใจ จนต้องบ่นรำพึงเพื่อระบายออกมาให้ตัวลูกได้รับรู้อยู่เสมอๆ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งคุณพ่อและคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนและสั่งสอนตัวลูกเหมือนอย่างเช่นที่ผ่านๆมาด้วยความรักนะจ๊ะ แต่ในวันนี้ด้วยความที่ตัวลูกรู้สึกหงุดหงิดใจมากเป็นพิเศษ จึงทำให้ตัวลูกหุนหันพลันแล่น และรีบเดินหนีออกจากบ้านด้วยอารมณ์บจอย อย่างสุดๆหรืออารมณ์เสีย และในขณะที่ตัวลูกในภพชาตินั้นกำลังเดินไปเรื่อยๆด้วยอารมณ์เสีย ที่หงุดหงิดใจอย่างสุดๆอยู่นั้น ตัวลูกก็ได้ไปพบกับพระภิกษุสามเณรกลุ่มหนึ่ง คงเป็นช่วงเช้าแล้วจ้ะ กำลังเดินบิณฑบาต เพื่อมารับบาตรจากญาติโยมที่พักอาศัยอยู่ในละแวกนั้น เห็นพระก็น่าจะดีขึ้นนะ และเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นมองดูกลุ่ม ของพระภิกษุสามเณรเหล่านั้นแล้ว ตัวลูกก็ได้เห็นสามเณรรูปหนึ่งที่กำลัง เดินมา รังท้ายสุด ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับตัวลูก ที่รู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนบวช แต่ก็ไม่ถึงกับคุ้นเคยกัน ตามทันไหมจ๊ะ มีกิริยาการที่ไม่ค่อยคล่องแคล่วและคล่องตัว ในการเดินบิณฑบาตสักเท่าไหร่ ส่วนสาเหตุที่ทำให้สามเณรรูปนี้มีกิริยาอาการเช่นนี้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะตัวท่านเพิ่งจะออกบวชเป็นสามเณรมาได้เพียงไม่กี่วัน เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวท่านยังไม่คุ้น ชินกับการห่มครองผ้าจีวร และเดินบิณฑบาตยามเช้านั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ แต่ถึงกระนั้นแม้ว่าสามเณรท่านนี้ จะเพิ่งออกบวชและบวชเพียงแค่ระยะสั้นๆก็ตาม แต่ตัวท่านก็ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองอย่างเต็มที่ นอกจากสามเณรรูปนี้ซึ่งเป็นเพื่อน รุ่นราวคราวเดียวกันกับตัวลูกในภพชาตินั้น จะมีกิริยาการที่ไม่ค่อยคล่องแคล่วและคล่องตัว ในการเดินบิณฑบาตแล้ว สามเณรรูปนี้เนี่ยก่อนที่ท่านจะออกบวชนั้น ตัวท่านก็มักจะถูกตัวลูกในภพชาตินั้นพูดจาข่ม ตามทันไหมจ๊ะ และดูด่าว่ากล่าวตัวท่านด้วยวาจาที่ไม่สุภาพอยู่เป็นประจำ ตามทันไหมจ๊ะ ดังนั้นทันทีที่ตัวลูกในภพชาตินั้นได้เห็นสามเณร ที่เป็นเพื่อนเรื่องราวคราวเดียวกับตัวลูกดังกล่าว กำลังเดินผ่านมาเพื่อไปรับบิณฑบาต ด้วยกริยาการที่ไม่คล่องตัวและไม่ค่อยคล่องแคล่วเช่นนั้น ด้วยความที่ตัวลูกในตอนนั้นก็กำลังอยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิดใจอย่างสุดๆกอบกับตัวลูกเองก็เคยชินกับการดุด่าว่ากล่าวเพื่อเงินนี้ ตั้งแต่ในช่วงที่ยังไม่ได้บวชเป็นสามเณรอยู่แล้ว ด้วยเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่เองจึงทำให้ตัวลูกในภพชาตินั้น ได้เผลอระบายความหงุดหงิดใจ ที่เก็บสะสมมาจากที่บ้าน นี่กำลังหารันเวย์อยู่นะจ๊ะ ไปใส่สามเณรรูปนี้อย่างเต็มที่ นี่เนาะ ทันทีที่สามเณรรูปนี้เจอตัวลูกในภพชาตินั้น ระบายความหงุดหงิดใจมาใส่ตัวท่านเองอย่างเต็มที่เช่นนั้น ตัวท่านก็ถึงกับเกิดอาการตกใจ กลัวลนลานจนทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว ส่วนตัวลูกในภพชาตินั้นหลังจากที่ได้ระบายความหงุดหงิดใจ ที่เก็บสะสมมาจากที่บ้านออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อารมณ์ฉุนเฉียวที่เคยสูงปรี๊ดอยู่ภายในใจของตัวลูก ก็ค่อยๆลดระดับลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งอยู่ในภาวะที่ปกติ นี่คาเมนซีจ้า ภายหลังจากที่อารมณ์ของตัวลูกในภพชาตินั้น จะกลับมาอยู่ในภาวะที่ปกติดีแล้ว ตัวลูกก็เกิดความรู้สึกผิดบาปขึ้นมาภายในใจว่า ตัวลูกไม่น่าที่จะไประบายความหงุดหงิดใจ ใส่สามเณรรูปนั้นเลย เพราะท่านก็ไม่ได้รู้อิโหน่อิเหน่หรือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร กับเรื่องที่ทำให้ตัวลูกรู้สึกหงุดหงิดใจเลยแม้แต่นิดเดียว เราไม่น่าทำเลย เมื่อตัวลูกได้พบจากนั้นเกิดความรู้สึก ผิดบาปขึ้นมาภายในใจเช่นนั้นแล้ว แทนที่ตัวลูกจะรีบไปขอขมาต่อสามเณร รูปนั้นเป็นการด่วน แต่ตัวลูกกลับกลัวเสียฟอร์ม หรือกลัวเสียหน้า อีกทั้งตัวลูกก็มีความคิดว่า อีกไม่นานสามเณรรูปนั้นก็จะลาสิกขาออกมาแล้ว แต่เหตุดังกล่าวนี้เองจึงทำให้ตัวลูกไม่ได้ไปขอขมาลาโทษต่อ สามเณรรูปนั้น จนกระทั่งเมื่อวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้มีโอกาสมาเข้าวัด ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมร่วมกับพระเถระและหมู่คณะในยุคนั้น นี่เนาะ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นได้มาฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกับพระเถระในยุคนั้นแล้ว ตัวลูกก็เกิดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมหรือเรื่องเป้าหมายของชีวิตว่า คนเราเกิดมาทำไมแล้วเรา จะไปถึงเป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรเป็นต้น หลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้ว ตัวลูกก็ได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญ สร้างบารมีร่วมกับพระเถระและหมู่คณะในยุคนั้นอยู่เป็นประจำ จริงๆแล้วก็พื้นฐานใจดีนะ องค์นี้งามไหมจ๊ะ งามปลื้มใจเนาะ หาเวลามองดูนะ และเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นได้มา สั่งสมบุญร่วมกับพระเถระและหมู่คณะในยุคนั้น มากเข้ามากเข้าตัวลูกก็เกิดความปรารถนา อยากที่จะออกบวชเป็นพระขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ และเมื่อความปรารถนาเช่นนี้ได้เกิดขึ้นมา ภายในใจของตัวลูกแล้ว ตัวลูกในภพชาตินั้นจึงไม่รอช้า ได้รีบไปเคลียร์ภารกิจหน้าที่การงาน และก็ออกบวชสร้างบารมีแบบไม่รีรอในทันที ภายหลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้นได้ออกบวชเป็น พระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้ว ตัวลูกก็ได้ตั้งใจฝึกตนตอนหิวว่าเป็นตบะเป็นพระแท้ อย่างสม่ำเสมอควบคู่กับการบำเพ็ญสมณธรรมอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งตัวลูกในภพชาตินั้นหมดอายุไข โอ้ดีจังเนาะ ส่วนผลการปฏิบัติธรรมของตัวลูกในภพชาตินั้น ชาตินี้อย่างน้อยก็ต้องแบบชาตินั้นนะ ตัวลูกก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี คือได้แค่เข้าถึงพระธรรมกาย สาธุ ที่ชัดใสสว่าง สาธุจ้ะ คือยังไม่ถึงไปทำวิชาอะไร และเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นละจากโลกนี้ไปแล้ว ตัวลูกก็ได้กลับไปแวะพักกลางทางที่ ดุสิตบุรีวงศ์บนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่างสง่างาม แต่ถึงกระนั้นการกระทำที่ตัวลูก ได้เคยไประบายความหงุดหงิดใจ ใส่สามเณรรูปนั้นอย่างแรงจนทำให้ตัวสามเณรท่าน เกิดอาการตกใจกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ในภพชาติดังกล่าวนั้น มันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จ และกลายเป็นวิบากกรรมตามหลักของกฎแห่งกรรม ที่ติดตามตัวลูกนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเป็นต้นมา โอ้ ชีวิตในสังสารวัฏก็อย่างนี้เนาะ จนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้ แม้ว่าวิบากกรรมดังกล่าว จะเจือจางเบาบางลงไปแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคงมีกำลังและคอยหาช่อง ตามมาส่งผลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อวิบากกรรมดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล จึงทำให้ตัวลูกต้องมาอยู่ในสังคมที่แวดล้อมไปด้วยคนที่ ชอบว่ากล่าวและดุตัวลูกอย่างรุนแรง จะทำให้ตัวลูกรู้สึกเสียใจอยู่ตลอด เหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง ขอให้ตัวลูกอย่าท้อ จงเร่งสั่งสมบุญ เพื่อวันที่ดีกว่า อยู่สู้ อะไรนะจ๊ะ เราดูวันฟ้าหามเนาะ เอางามนะ ไม่ใช่หามนะ เพราะฉะนั้นในภพชาติปัจจุบันนี้ตัวลูกก็จะต้องตั้งใจ สั่งสมบุญทุกๆบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไม่ว่าจะเป็นการนำทานการรักษาศีลหรือการเจริญสมาธิ ภาวนาเป็นต้น อีกทั้งตัวลูกก็จะต้องหมั่นสวดมนต์เล่าธรรมะ และเชิญชวนให้มหาชนทั้งหลาย ได้มาสั่งสมบุญสร้างบารมีร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นในช่วงนี้เนี่ย <laughs> ออกไปทำได้เชิญชวนชายแมนมาบวชเข้าพรรษาเป็นต้น อย่างนี้ต้องชวนมาบวช แล้วเมื่อตัวลูกสั่งสมบุญทุกๆบุญแล้ว ใครตัวลูกมาอธิษฐานจิตตอกย้ำซ้ำๆบ่อยๆว่า ขอให้ตัวลูกหลุดพ้นจากวิบากกรรมดังกล่าวนี้โดยเร็วพลันเป็นต้น นอกจากนั้นก็ให้ตัวลูกหาโอกาสไปกราบขอมาแด่คณะสงฆ์ ก็ที่หอฉันเนี่ยนะ และมานั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับคู่กรรมคู่เวร ที่ตัวลูกได้เคยไปทำผิดทำพลาดกับพวกเขาเอาไว้ แต่ในภพชาติปัจจุบันนี้และในอดีตชาติที่ผ่านๆมา ถ้าภพชาติปัจจุบันนี้มีก็ทำซะถ้าไม่มีก็แล้วไป ก็ เพื่ออดีตชาติที่ผ่านๆมานะจ๊ะ แต่จะให้ดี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 ที่สุดนะจ๊ะ แต่เราก็จะต้องตั้งใจนั่งสมาธิให้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้ได้เหมือนชาตินั้นเนาะ เพื่อที่ว่าบุญนี้จากการเข้าถึงพระธรรมกาย จะได้ไปช่วยตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวให้ ที่จืดจางเบาบางลงไปแล้วให้ หมดเกลี้ยงเสี่ยงไปเลยจ้ะ สำหรับคำถามข้อต่อไปที่ตัวลูกถามนั้นจะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร และจะน่าติดตามขนาดไหนนั่นนี่นะจ๊ะ เราต้องหาเวลามาดูนะ นี่จ้ะหาเวลามาดูจ้ะ